อย่าลืมนะคะใช้ตัวนี้คนไหนไม่เป็นสิวไม่เป็นฝ้าใช้ตัวนี้เป็นเด็กอายุสิบสี่ สิบห้าก็ใช้ได้มันไม่เป็นพิษเป็นภัยไม่มีสารสเตียรอยด์ไม่มีสารเสพติดไม่มีอะไรเลยไม่มีแอลกอฮอล์มันเป็นครีมถนอมผิวครีมทาฝ้าฝ้ามันจะออกเนี่ยมันจะไม่ลอกนะมันจะออกไปโดยไม่รู้ตัวเราก็สังเกตหน้าตัวเองมันไม่ทำให้หน้าลอกไม่ทำให้หน้าแดงไม่ทำให้เป็นผื่นไม่ทำให้คัน เออจริงๆถ้ามันเป็นผื่นถ้ามันลอกถ้ามันหน้าแดงถ้ามันคันยายภูก็เป็นแล้วเพราะยายภูเป็นคนที่แพ้ง่ายเออแต่เดี๋ยวนี้ยายภูแพ้ความสวยของตัวเองแล้วนะคะ สวยที่สุดสวยที่สุดสวยในซอยสวยในซอยสวยในซอยสวยที่สุดก็ยายชมพูไงคะอย่าลืม add ไลน์มาหายายชมพูนะคะส่งแทรกมาส่งแทรกเข้าใจคำว่าส่งแทรกมาไหมส่ง message มาหายายชมพูนะส่งแทรกส่ง message มาหายายชมพูคนไหนสนใจครีมจริงๆอ่ะส่งแทรกส่ง message มานะคะอย่าลืมนะคะยายชมพูยินดีตอบรับยินดีขายให้ทุกๆท่านนะคะอันนี้ก็เป็นครีมแก้ฝ้าครีมแก้ฝ้าหน้าสวยหน้าใสหน้าเด้ง ใช้เป็นฝ้าเป็นสิวเนี่ยใช้ได้นะคะใช้เป็นเซตหรือคนไหนจะใช้แต่ตัวนี้ก็ได้คนไหนไม่เป็นสิวคนไหนเป็นฝ้าใช้แต่ตัวนี้ตัวเดียวก็ได้ไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้าอยากว่ากำจัดฝ้าเร่งด่วนก็ต้องเป็นชุดของมันนะคะแต่ถ้าคนไหนใช้เนี่ยอยากเป็นเนี่ยเป็นสิวเป็นฝ้าก็ใช้ใช้แต่ตัวนี้ก็ได้หรือใช้แต่ตัวนี้ก็ได้เป็นตัวนี้ก็ได้มันเป็นมันเป็นครีมแก้ฝ้าหมดทุกตัวนั่นแหละค่ะเออจะบอกให้แต่มันเป็นชุดตรงนี้เป็นชุดครีมแก้ฝ้าเร่งด่วนไหมด่วนยิ่งกว่าบกสนะแต่ถ้าคนไหนอยากใช้เป็นตัวนี้ก็ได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 ้เป็นแล้วเป็นชิ้นเป็นอันก็ได้ยินดีขายให้ทุกๆท่านนะคะ ติดต่อสอบถาม add ไลน์มาส่งแทรกมานะคะส่ง message นะคะส่ง message มาหายายภูส่งแทรกมานะคะนี่เป็นครีมแก้ฝ้าหน้าสวยหน้าใสหน้าเด้งใช้แล้วฝ้าจะหายน่าจะสวยจะใสจะขาวจะเด้งไหมเออมันเลิศจริงๆนะคะอย่าลืม add ไลน์มาหายายชมพูนะค่าเป็นตัวที่สามนี่ใช้ดีมากเลยใช้แล้วมันหน้านวล หน้านวลหน้านิ่ม มันนิ่มจริงๆหน้าเออจริงๆนะมันนิ่มมากเลยเออ มันนิ่มแล้วมันขาวมันสวยมันเนียน เออดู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 ให้ดีมีอะไรให้ดูสวยมากเลยอืมมีแฟนคลับหมั่นไส้ไหมเออละคำก็สวยสองคำก็สวยอ้าวก็เขาฉันสวยเนาะ ก็ฉันสวยฉันก็ว่าฉันสวยเออเวลาฉันขี้เหร่ฉันก็บอกฉันขี้เหร่ เออความจริงเป็นสิ่งไม่ตายเออคนเราต้องรู้จักรับความจริงมั่งเออจริงๆนะ ไม่ใช่เห็นเขาสวยแล้วอิจฉาเขารับไม่ได้ก็มาด่าเขาเออ ไม่ อืมเขาสวยเขาก็บอกว่าเขาสวย อืมใช่ไหม ลูกสาวอย่างผู้หญิงบอกว่าวิแม่สวยและรวยมากลูกสาวบอกเออเป็นอย่างนั้นนะเห็นไหม สวยมากเลยจะบอกให้อย่าลืม add ไลน์มาหายายชมพูนะคะครีมแก้ฝ้าหัวในราคาการันตีเลยของแท้ต้องมีเสียงนาฬิกานะคะครีมแก้ฝ้าแก้สิวแก้ฝ้าแก้ตีนกบตีนเขียดตีนกาตีนผัวนะคะคนไหนอยากสวยอยากหล่ออยากหน้าขาวจะพอ add มาหายายชมพูนะคะอย่าลืมนะค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่สี่เป็นครีมกันแดด ครีมกันแดดกันฝ้ากันความขี้เหร่กันตีนกบตีนเขียดตีนกาตีนผัวกันน้ำ เข้ามาในหน้าเรา มันกันยิ่งกว่ายันกันผีอีกเออเห็นไหม <laughs> จริงๆนะไม่ได้พูดนะเรื่องจริงเออจะบอกให้มันเป็นตัวเนี้ยมันเป็นครีมกันแดดนะห้าสิบพลัสมันแบบว่ากันแดดกันน้ำกันฝนสะเทินน้ำสะเทินบกกันความขี้เหร่ใช้แล้วจะสวยหน้าเนียนสวยใส เลิศสแมนแตน สวยมาก ใช้แล้วไม่ต้องแต่งหน้าเออบอกหลายครั้งแล้วใช้ครีมที่ยายชมพูรีวิวที่ยายชมพูขายอยู่เนี่ยใช้เสร็จตัวนี้ตัวแรกตัวนี้ตัวที่สองตัวนี้ตัวที่สามอาบน้ำตอนเช้าก็ถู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 นะคะตัวนี้ตัวที่สี่ตอนเช้าเป็นครีมกันแดดนะใช้ทุกเช้าก่อนออกจากบ้านหรือว่าไม่ออกจากบ้านก็ใช้ได้แต่ถ้าคนไหนทำงานกลางคืนก็ใช้ตอนกลางคืนก็ได้นะคะมันจะได้แบบว่าไม่แสงไฟไม่กระทบหน้าเรานะคนไหนทำงานกลางคืนน่ะที่แบบว่าอยู่กับจอทีวีหรือไปเต้นเพกเต้นบาร์ทำกลางคืนน่ะเออใช้ก็ได้ครีมกันแดดมันจะได้แบบว่าเออแสงไฟแสงอะไรไม่มากระทบหน้าเรา มันได้ปกป้องหน้าเรานะคะโอเคนะคะอย่าลืมนะสั่งมารัวๆนะคะครีมกันแดดเนี่ยเวลาฝนตกมันก็แบบว่าผมเราเปียกแต่หน้าเราไม่เปียก ครีมตัวนี้ไม่ออกจากหน้าจะบอกให้เออมันดีมันติดดีจริงๆถ้าคนไหนชอบแต่งหน้าไปทำงานใช่ไหมอยากจะแต่งหน้าให้สวยกว่านี้นะให้สวยกว่านี้เนี่ยเราก็แต่งได้ถ้าเอาครีมอะไรนะครีมรองพื้นหรืออะไรมาประทับหน้าเอาครีมอะไรเนี่ยกัมพูก็ไม่รู้หรอกเพราะว่าเอาครีมอะไรที่มาทาให้แบบว่าสวยๆนะกะยายภูก็ไม่รู้เพราะยายภูแต่งหน้าไม่เป็น เออถ้ายายภูแต่งหน้าออกตลกหรือออกทีวีแบบตลกสนุกสนานได้อยู่ อืมไหม อันนี้ก็ได้แค่นี้แหละ อันนี้ไม่ได้แต่งแต่งแต่ตัวเนี้ยเนี่ยทาบอกหลายครั้งแล้วว่าทาแต่ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ตัวที่สามแล้วก็มาตัวนี้แค่นั้นจบ เออมันก็สวยของมันสวยตามเซ็ตสวยตามวัย อย่าลืมนะคะ add ไลน์มานะคนไหนอยากสวยอยากหล่ออยากหน้าสวยหน้าใสหน้าขาวโจ๊กโพกอยากเป็นสิวเป็นฝ้าตีนกบตีนเขียดตีนกาตีนผัวหาย add ไลน์มาหายายชมพู่นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นสบู่สบู่ทองคำ สบู่ทองคำใช้แล้วจะรวยจะมีทองคำ <laughs> จริงๆเป็นสบู่น้ำผึ้งทองคำ มันหอมมากๆเลยนะคะจะบอกให้มันหอมแบบหอมเหมือนน้ำผึ้งอ่ะหอมเหมือนน้ำผึ้งน้ำมะนาว หอมจริงๆหอมมากเลยใช้เวลาเราอาบน้ำตอนเช้าอ่ะถูสบู่ล้างหน้าก่อนหรือจะอาบทั้งตัวก็ได้ อาบทั้งตัวหรืออาบแต่หน้าก็ได้นะคะไม่ว่ากันนะคะมันสวยมันมันทำให้หน้าเราผิวหน้าเราเนียนทำให้เราผิวเราเนียนนะคะจะจะอาบหน้าหรือถูทั้งตัวไม่เป็นไรนะ ขามันดีมากๆเลยนะลองดูถ้าไม่เชื่อถ้าคนไหนใช้แล้วจะรู้มันทำให้หน้าใสหน้าสวยให้ทำให้ผิวเราเนียนนะคะมันสวยมันเป็นมันเป็นอ่ามันเป็นสบู่ทองคำน้ำผึ้งแก้สิวแก้ฝ้าแก้กระเออแก้ลบรอยตีนการอยเหี่ยวย่นถ้าใช้เป็นประจำเนี่ยถูๆไถๆในหน้าในตัวเรามันจะทำให้ผิวสวยผิวใสให้แบบตีนกบตีนเขียดตีนกาหายทำให้ฝ้าหายกระหายสิวหายใช้เป็นประจำมันจะเป็นชุดของมันเนี่ยเป็นชุดของมัน เนี่ย ห้าตัวเนี่ย ห้าตัวตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่แล้วตัวที่ห้าตัวนี้ใช้ก่อนใช้เวลาอาบน้ำตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะคะอย่าลืมนะคะตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นแล้วก็มาตัวนี้เป็นตัวทาหน้าครีมทาหน้านะคะทาหน้าตอนเช้าทาหน้าตอนเช้าทาหน้าตอนเช้าทาเสร็จก็มาทาครีมกันแดดนะคะทาครีมกันแดดนะคะปะ ประเทศกำลังจะว่าประเทศ ป้องกันแสงแดดป้องกันแสงแดดเข้ามากระทบหน้าเราแสงไฟเข้ามากระทบหน้าเรานะคะอย่าลืมนะคะใช้เนี่ยห้าตัวตัวนี้มันเป็นครีมเร่งด่วนกำจัดฝ้าเร่งด่วนยิ่งกว่าด่วนบขสอีกอย่าลืมนะคะอย่าลืมทักยายชมพูมา add ไลน์มาหายายชมพูนะคะอย่าลืมนะคะคนไหนสนใจอยากให้หน้าสวยหน้าใสหน้าหล่อเป็นสิวเป็นฝ้าหายเป็นกระเป็นเกลื้อนหายอย่าลืม add ไลน์มาหายายชมพูส่งแทรกมาทักยายชมพูมาใน message นะคะอย่าลืมนะคะอยากสวยอยากหล่ออยากผัวรักผัวหลงอยากเป็นลูกเป็นคนดีนะคะอยากผู้สาวรักผู้สาวหลงอยากแฟนรักแฟนหลงนะคะอยากให้เจ้านายรักเจ้านายหลงใช้ครีมที่ยายชมพูรีวิวนะคะแล้วสวยแน่นอนไม่ผิดหวังนะคะ confirm ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ